เปลี่ยนทุกมื้ออาหารของคุณให้โดดเด่นและอุ่นอยู่เสมอด้วย Heat Lamp Carving Station จาก Sevenfive ผมเชฟพักนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าในไลน์บุฟเฟ่ทำไมอาหารถึงดูอุ่นและสดใหม่อยู่เสมอ นั่นก็เป็นเพราะว่า Heat Lamp เนี่ยช่วยรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ Heat Lamp โคมไฟอุ่นอาหารที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ
โคมไฟอุ่นอาหาร ตัวช่วยที่จะทำให้อาหารของคุณร้อนพร้อมเสิร์ฟและดูดีทุกช่วงเวลา กำลังไฟ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อหลอด เพิ่มมูลค่าด้วยดีไซน์หรูหรา เหมาะกับธุรกิจอาหาร
ที่ Sevenfive ของเรามี Heat Lamp ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ มีทั้งฐานไม้ ฐานสแตนเลส และฐานหินอ่อน โคมไฟ สาม สี มีสแตนเลส gold copper สินค้าผลิตจากสแตนเลส FoodGrade คุณภาพสูง ปลอดภัย ไร้สนิมแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร บุฟเฟ่ต์งานจัดเลี้ยงต่างๆ โคมไฟอุ่นอาหารจาก Sevenfive ก็เป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากชมสินค้าตัวจริง สามารถเข้ามาชมหรือทดลองได้ที่โชว์รูมของเรา Sevenfive ถนนนครอินทร์แล้วพบกันครับ